International Auto Salon 2013 ณ อาคาร Challenger Hall 2 และ 3 นะครับ Impact เมืองทองธานีนะครับ
สวัสดีค่ะกลับพบกับเอมี่นะคะ แล้วก็บรรยากาศที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับงานนี้ค่ะ Bangkok International Auto Salon 2013 นั่นเอง ซึ่งต้องบอกกันว่างานนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะภายใต้คอนเซปต์ Design by Imagination นั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้เนี่ยทุ่มงบประมาณกว่า 300 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะเพื่อนำรถแต่งและอุปกรณ์ยานยนต์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการแต่งรถมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในงานนี้ เรียกว่าต้องบอกก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกนะคะที่ได้รับลิขสิทธิ์จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยงานนี้จะจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นภายใต้ชื่องานว่าโตเกียวออโต้ซาลอนนั่นเองค่ะ แล้วก็งานนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดภายในเอเชียเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งในงานจะรวบรวมรถแต่งเรื่องราวเกี่ยวกับการแต่งรถอุปกรณ์การแต่งรถเยอะแยะมากมาย แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมีรถที่ import มาจากประเทศญี่ปุ่นมากกว่า 50 คันเลยทีเดียวแล้วก็มีหลาย ๆ แบรนด์ที่เขาจะมาแต่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็ว ความแรงหรือว่าดีไซน์ภายใต้แบบว่าคอนเซปต์ของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้อยากรู้แล้วว่าในงานจะมีสาวๆนี่มาประชันความสวยกันด้วย ซึ่ง import มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวเขาจะมาประชันกับสาว FHM แห่งเมืองไทยค่ะ แต่ละคนนั้นจะสวยเอ็กแค่ไหนและรถแต่ละคันจะแต่งแรงได้ใจยังไง เริ่มอดใจไม่ไหวแล้วโอ้ยดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ งาน Bangkok International Auto Salon 2013 นะคะ ก็จัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีนะคะ โดยปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 อย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็ขยายพื้นที่การจัดงานเป็น 40,000 ตารางเมตร รวมพื้นที่ทางด้านนอกอาคารนะคะ พร้อมเสริมกิจกรรมบันเทิงอีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีผู้ร่วมออกงานแสดงสินค้าอีกประมาณ 400 บูธนะคะ จากทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งมาจากทั้งภูมิภาคเอเชียและก็ยุโรปค่ะ และด้านหลังของเอมี่นะคะก็เป็นในส่วนของ Club Thailand นั่นเองค่ะ แล้วก็แบรนด์ตรงนี้คือแบรนด์ Lotus ในหลายๆ คนน่าจะรู้จักกันดีนะคะเป็นรถที่หนุ่มๆ หลายๆ คนใฝ่ฝันอยากจะมีสักคันเลยนะคะ แต่ว่าในงานไม่ใช่มีแค่แบรนด์ Lotus แบรนด์เดียวเท่านั้นนะคะยังมีหลายแบรนด์ชั้นนำมาแข่งกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพราะว่าต้องบอกกันว่ามีมากกว่าพันคันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะใครที่เมื่อตอนต้นปีเนี่ยนะคะที่เอมี่พาไปดูงานมอเตอร์โชว์แล้วเพิ่งถอยรถมาสดๆร้อนๆเลยสำหรับ vios นะคะวันนี้เนี่ยอย่าเพิ่งน้อยใจ นี่เรามีการเปิดตัวชุดแต่งใหม่ของ vios นะคะนี่เลยตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาให้ชื่อว่าตัว Dragon ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าราคาในการแต่งเนี่ย5 ล้านเฉพาะคันนี้และคันนี้เป็นคันแรกที่นำมาแต่งและมีแนวโน้มว่าจะไม่ขายด้วย แต่รายละเอียดจะเป็นยังไงทำไมเจ้าตัวนี้ชื่อว่า Dragon และมีราคาสูงถึง 5 ล้าน เอมี่มีกูรูมาแนะนำด้วยค่ะ
แรงบันดาลใจมาก็จะมาจากชื่อเลยนะครับ Dragon ก็คือเหมือนกับ
ค่ะ
การแต่งรถคันนี้คือเราแต่งเพื่อโชว์โดยเฉพาะ
ค่ะ
แล้วก็เราไม่ได้ทำเพื่อการค้าแล้วก็ไม่ได้ขายด้วย ชุดแต่งทั้งหมดนี่ก็คือทำใหม่หมดทุกอย่าง แล้วก็ งบประมาณในการทำคันนี้ ตัวรถนี่ประมาณ 600,000แต่งอีกประมาณเกือบเกือบ4.5
ค่ะ
ล้าน
โอ
ก็ตกป้ระมาณ6 ล้านไอ้5 ล้านกว่าครับ
ก็ภายในงานนี้นะคะนอกจากจะมีกิจกรรมแล้วก็โชว์การแต่งรถแล้วนะคะด้านหลังเอมี่นี่เป็นโชว์ที่หนุ่มๆทุกคนต้องไม่พลาดเพราะว่าจะมีสาวสวยนะคะบินตรงมาจากแดนซากุระหรือว่าโตเกียวนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะ Race Queen นะคะหรือว่าจะเป็น A Class Girl Japan แล้วก็มีอีกหลากหลายสาวสวยที่บินตรงมาจากญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะคะมาประชันความสวยกับ FHM Girl เมืองไทยค่ะ รวมถึงมีโชว์สาวเซ็กซี่มาล้างรถโชว์ในงานนี้ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานเลยก็ว่าได้ แต่ว่าข้างหลังเอมี่เนี่ยหนุ่มๆสตาร์ร้อนเผาขนาดไหน เอมี่เก็บภาพมาฝากไปดูกันเลยค่ะ เอมมี่เจอหนุ่มคู่ของรถเอมมี่แล้วนี่ต้องบอกเลยว่านี่มาตรถตัวนี้ต้องบอกว่าสีเนี่ยโดนใจรถเอมมี่มากอนาคตต้องไปอยู่ในรถเอมมี่แน่นอนสีชมพูแบบนี้ สำหรับใครนะที่อยากจะเปลี่ยนแม็กตัวเองอยากจะเปลี่ยนเป็น17 18 19 20 เลือกได้ตามความพอใจด้านหลังไปดูเลยค่ะ สำหรับหนุ่มๆคนไหนหรือสาวๆคนไหนนะที่ชื่นชอบในเกมความเร็วหรือว่าแบบชีวิตจริงไม่สามารถลงสนามแข่งได้แนะนำเกมตัวนี้นะคะเพราะว่าต้องบอกกันเลยว่าเกมตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นท็อปนะคะเพราะว่าแตกต่างจากรุ่นที่เราให้ดูเมื่อกี้นะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าจะมีสภาวะเหมือนเราอยู่ในสนามแข่งจริงๆมีการขับเคลื่อนพวงมาลัยหรือว่าสามารถใช้เป็นระบบคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะเห็นไหมเห็นไหมมันสามารถสั่นได้เหมือนแบบว่าเราไปนั่งอยู่ในสนามแข่งจริงๆเลยนะคะแล้วก็ราคาอันนี้ไม่รวมจอค่ะเฉพาะตรงที่มี่นั่งเนี่ยพวงมาลัยเบาะคอนโซลทั้งหลายแหล่เนี่ยประมาณ 400,000 กว่าบาทเองท่านผู้ชม
บูธ isuzu ของเราค่ะกับคอนเซ็ปต์ Isuzu Brave Spirit
I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over until you kissed my lips and you saved me. My hands, they were strong, but my knees were far too weak. Stand in your arms without falling to your feet. But there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you say, they were never true, never true. In the games you play, you would always win, always win.
When the games you play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. When it burned, well I cried 'cause I heard it screaming out your name, your name.
เป็นไงกันบ้างคะหนุ่มๆสาวๆหลายๆคนที่ชอบความเร็วนะคะเต็มอิ่มกันหรือเปล่าเอ่ยในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์การแต่งรถนะคะความเร็วความแรงหรือว่าสาวๆสวยๆที่เข้ามาประชันความเซ็กซี่กันในงานนี้ แต่ว่าถ้าใครยังไม่จุใจอาจจะมาชมบรรยากาศ หรือว่ามาดูความเร็วความแรงและความสวยของรถด้วยตาของคุณเองนะคะก็มาได้ค่ะที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะคะฮ2แล้วก็ฮ3ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 30 มิถุนายนนี้เลยนะคะอย่าพลาดละกันนะคะยังไงก็ลองมาดูนะบัตรเข้างาน 100 บาทเท่านั้นรับรองว่าคุ้มแน่นอนสำหรับใครที่สนใจอยากจะแต่งรถเป็นมือใหม่ที่นี่เขาก็มีหลายบูธหลายแบรนด์ที่จะแนะนำการแต่งรถให้กับคุณนะคะ แล้วก็ติดตามแล้วกันค่ะว่าทริปหน้าหรือว่าโอกาสหน้าเอมี่จะพาท่านผู้ชมชาว Mono Star ทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีก แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในงานหน้าวันนี้ขอไปชมความเร็วความแรงต่อแล้ว บ๊ายบาย
Baby, baby, have you seen Minnie tonight? Is she in the bathroom? Is she smoking up outside?